ลูกอยู่ใส่ลูกออกมาได้บ่
แถวแถวใครพาแถวใด
โอเคโอเคแม่พาไปแม่พาไป
โอ้ยลูกเอ้ยเป็นเดี๋ยว โอ้ย เจ็บบ่ได้เจ็บบ่ได้ ฮะ โดยโดยโดยพ่อมาหับแล้ว เอาอุ้มเอาลูกไว้อุ้มเอาลูกไว้ ไป ไปไปกลับบ้านแล้ว ปวดบ่ลูกปวดบ่ได้ ไปไปพ่อพากินข้าวไว้ บ่เจ็บอย่างตีเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าดู พอเบิ่งหน้าดู บ่ถึกจังตีติ ไปไป เห็นแล้วเด้อทุกคนเด้อเห็นแล้วเด้อขอบใจหลายๆขอบใจหลาย
แล้วหมู่เราขี่รถมาแล้วเขาก็เอาให้แล้วเขาสิไปทางลัด แถววัด วัดโพธิ์สะอาดแล้ว นั่งพักเขาเมื่อยแล้วมีคน มีคนขี่ รถ ขี่รถมาประมาณสามคนและ ปิดตาพาเขาไปนั่น ไปเข้มของและปะเขาไว้วัดและมีคนมีลุงใจดีแล้วก็ไปเปิดตาเปิดแล้วเขาให้ ให้แล้วเขาอยู่หันแล้วเราบอกว่าเป็นอย่างบ่
พวกลักเด็กซักพวกลักเด็ก
โอ้ยโดนลูกเอ้ย บุญเจ้ามีแล้วดิลูกเว่าความจริงเต้ดิ
พวกลักเด็กมันหัวมันผสมประกอบแล้วเขาเอามา
บุญเจ้ายังมีเลยดิ โอ้ยลูกลูกลูกบ่ได้สร้างเรื่องที่ว่าแท้ที่ลูก แถวไหนแถวโพธิ์สะอาดอ่ะ
แถวแถววัดแถวสิไปประตูโขงวัดแล้วเขานั่งพักอยู่หันแล้วก็เจ้าก็เจ้ามาอุ้มเขาไปปิดตาแล้วเขาไปท่าไปเข้มของแล้ว และลุงใจดีเห็นแล้วก็ให้ใส่กระเจ้ากระเจ้าก็ขี่รถหนีไปแล้วแล้วก็ แล้วเราก็เปิดผ้า
ไปบัดนี้นะ
แล้วก็เปิด เปิดผ้าแล้วเราว่าเป็นหยังบ่แล้วว่าเฮาบ่เป็นหยังแล้วเจ็บมันไดบ่แล้วเฮาบอกว่าบ่บ่เจ็บแล้วว่า อันนี้ลุง อันนี้ลุง อันนี้ลุงเด้อ แล้วเราบอกว่าลุงบ่ให้ลุงบ่ตีอ่ะให้เอาลุงให้เงิน และสิให้อัน เราให้ไฟสายอีกอันหนึงอะนะ
ใช้ไฟสายเหรอ และลูกบ่ถึกตีไปอย่างเตี้ย
บ่
ซักโทรศัพท์ข่อย ซักโทรศัพท์ข่อยเด้ ซักโทรศัพท์ข่อย
ก็เจ้าเอาเป่าหวามัดหัวนะ
อืม
ผ้า
เจ้าก็เจ้ามัดมือเลย
มัดตาพร้อม
อืม
โอ้ยบุญเจ้ามีแล้วลูก บ่ไปเด้อเถอะนะ เว้าความจริงที่นี่บ่ได้แต่งเรื่องที่